สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวสำหรับผู้ที่มีการใช้บอร์ดประมวลผลด้าน เอ ไอ หากพูดถึงบอร์ดประมวลผลด้าน เอ ไอ แล้วหลายคนอาจจะรู้จักกับเจ้าตัว Jetson Nano จากทางแบรนด์ NVIDIA กันอยู่บ้าง โดยในวันนี้เราจะมาเปรียบเทียบบอร์ดที่มีความสามารถในการประมวลผลด้าน เอ ไอ สอง รุ่นครับ ระหว่าง Jetson Nano Developer Kit บี ศูนย์ หนึ่ง จากทาง NVIDIA โดยจะขอเรียกว่าเป็นบอร์ดดั้งเดิมนะครับ และ reComputer เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ จากทาง SeeedStudio โดยจะขอเรียกว่าเป็นบอร์ดทางเลือกครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าในคลิปนี้เราจะไม่ได้เจาะลึกถึงการเปรียบเทียบประสิทธิภาพการใช้งานแต่อย่างใด แต่จะเป็นการเปรียบเทียบเชิงพื้นฐานสำหรับใช้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย
ส่วนแรกที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ หลังจากเปิดกล่อง ตัว Jetson Nano Developer Kit บี ศูนย์ หนึ่ง นั้นจะไม่มีตัวเคสมาให้นะครับ แต่ทาง reComputer เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นั้นจะมีตัวเคสมาให้นะครับ โดยตัวเคสจะมีลักษณะแบบนี้เลยครับ วิธีการเปิดเคสก็ง่ายๆ เพียงกดปุ่มโลหะตรงนี้ ฝาเคสก็จะถูกดันออกมาครับ ต่อมาในส่วนของซอม ซอมของตัว Jetson Nano บี ศูนย์ หนึ่ง นั้นออกแบบมาเป็น Developer เป็นการใช้หน่วยความจำแบบ Micro เอส ดี Card โดยจะมีสล็อตสำหรับใส่อยู่บนตัวซอมครับ เหมาะสำหรับงานที่เป็นต้นแบบโปรเจกต์หรือใช้สำหรับศึกษาเรียนรู้ ส่วนทาง reComputer เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ถึงจะบอกว่าเป็นของ SeeedStudio แต่ตัวซอมนั้นเป็นการนำของ NVIDIA มาพัฒนาต่อ เพื่อให้ใช้ในระดับอุตสาหกรรมได้ดีขึ้น โดยตัวซอมจะเป็นการใช้หน่วยความจำแบบ อี อี เอ็ม ซี สิบหก กิกะไบต์ ซึ่งมีประสิทธิภาพการประมวลผลดีกว่า Micro เอส ดี Card ในส่วนของราคาตอนนี้นะครับ ทาง Jetson Nano Developer Kit บี ศูนย์ หนึ่ง นั้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยมีสต็อก สี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้น ซึ่งมีการปรับราคาจากเดิมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เนื่องด้วยสต็อกในตลาดทั่วโลกมีจำกัด และทางผู้ผลิตยกเลิกการผลิตโมเดลนี้แล้ว ส่วนทางด้าน reComputer เจ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นั้น ตอนนี้มีการลดราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ จนกว่าสินค้าจะหมด โดยราคาตอนนี้อยู่ที่ แปดพันหกร้อยเก้าสิบสอง บาท มีสต็อก ยี่สิบถึงสามสิบ ชิ้น
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปรียบเทียบเชิงพื้นฐานสำหรับบอร์ดประมวลผลด้าน เอ ไอ สอง ตัว หากเพื่อนๆต้องการอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าสามารถคลิกลิงก์สินค้าใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ